สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมออีกแล้วนะคะ ในช่องโหราพยากรณ์ชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาดูสีประจำวันเกิดกัน ไปดูกันเลยนะคะว่า แต่ละวันเกิดเนี่ยใส่สีอะไรแล้วจะปังนะจ๊ะ วันอาทิตย์ค่ะ ต้องเป็นสีแดงทับทิมเท่านั้นนะคะ ใส่แล้วจะปังมากนะคะ ในเสื้อผ้าหรือว่าต่างๆนะที่จะใส่ ส่วนวันจันทร์ต้องเป็นสีขาวมันมุกดานั่นเองค่ะ ใส่แล้วเพิ่มพลังความรวยความปังให้เลยนะจ๊ะ ส่วนวันอังคารค่ะ ก็ต้องเป็นสีชมพูหรือออกโกเมนหน่อยๆนะคะ แบบ แดงๆชมพูชมพูค่ะนั่นเนี่ยจะสวยจะเลิศมากนะคะ ส่วนวันพุธค่ะ พุธกลางวันต้องใช้สีเขียวนะคะ ส่วนพุธกลางคืนนี่ต้องเป็นสีมรกตค่ะ ส่วนวันพฤหัสค่ะ ต้องเป็นสีเหลืองอ่อนๆไพฑูรย์นะคะ ส่วนวันศุกร์ต้องเป็นสีหยาดน้ำเพชรน้ำค้างค่ะ และสุดท้ายวันเสาร์ค่ะ ต้องเป็นสีดำมันหรือนิลดำนั่นเองนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีสาระขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เบลล่า